<laughs> เปิดกระดาน พิรุธในดินแดนตะวันออก มีคนตัวตัวลับๆล่อๆน่าสงสัย ช่วยข้าตามหาหน่อย อืม วันดีๆ นั่นคือภารกิจของข้า ข้าคือ เชฟวิสเกอร์ อย่างที่เห็นแหละ ข้ากำลังยุ่งอยู่กับเมนูเนื้อ กลางวันเมนูใหม่ของข้า นี่คือ แคทเทอร์ โลปา แคทเทอร์โลปา <laughs> โอ้ แมวที่นี่มีฝูงชนเยอะจริง อุ๊ย แต่ข้าเห็นแมวบางตัวทำตัวลับๆล่อๆมันต้องพยายามขโมยสูตรของข้าแน่ เราไม่ชอบพวกแมวขโมย ไม่ต้องกังวล เราจะไล่เขาไปเอง อ๋อ นั่น ว่าไม่ใช่แมวมั้งเนี่ย ซ่อนตัวแล้วแอบดูกันก่อน เจ้าลูกแมวยืนอยู่ตรงนั้น ไปถามมันกัน เออ เฮ้ย เจ้าแมว น่าสงสัย เจ้ามาทำอะไรที่นี่ หืม หืม เขาก็โจรหนีไป แต่เขาได้ทิ้งร่องรอย ไว้ตามไปกัน หนีทำไมเนี่ย ฮะ เมียว วิ่งเข้าไปในดันเจียน ทำให้แน่ใจว่าจะไม่มี monster มาขวางทางเรา ทำลายพวกมันให้หมด เบตาลือ นี่แหละ เคลียร์เคลียร์ เกาะ หมวก หมวกนักรบ อ่า นี่เนี่ย หมดยังหมดยังโอ้โห แม่ยัง ยังพอพิ้วอยู่ นี่เนี่ย ดูเหมือนว่าต้องใช้กุญแจไอ้กล่องกับกุญแจมันเยอะจังวะ ยับตุ๊บตุ๊บ โอ้พระเจ้าเขาต้องแอบออกไปแน่ๆ แป๊บแป๊บ กล่องเปิดไม่ได้ ทางออกเหรอ ไม่พอ โอ้ เส้นทางอีกเส้นไปกันเถอะ อืม อย่างไกล เอ้ย บังคับเดินด้วยนะ ข้าเห็นเขาไปไปมาแถวทะเลสาบ ซูมออกถ้าเจ้าอยากเห็น เราต้องตามเข้าไปหรือจะออกไปขัดขวาง ไว้ดี ไปขวางทางดีกว่า เออ ข้าเห็นเขาแล้วไปเร็ว หยุดนะ ถ้าเจ้าขยับแม้แต่อุ้งเท้า เราจะโจมตี อย่าทำข้านะ ท่านโลหิตมังกรข้าอธิบายได้ หืม ข้าคือเชฟอุ้มเท้าปุย จากเมืองอุ้มเท้าตะวันตก วิสเกอร์ คือน้องสาวของข้าหืม เราเคยเป็นมิตรกันในการแข่ง กันทำอาหาร แต่แล้วก็มีบางอย่าง แปลกไป เจ้าหมายความว่าไงเมียว เริ่มต้นที่ข้า เริ่มต้นที่เธอทำเหมือนกับเธอไม่รู้จักข้าหืม เจ้าต้องช่วยข้านะ เราเป็นพี่น้อง เราเป็นเธอเป็นน้องสาวข้า ทุย ลิ้นพันกันใช่ <coughs> เออ เจ้าดูจะเป็นกังวลจริงๆโอเคงั้นข้าจะช่วย เมอร์ซี่ มายังอุ้มเท้าตะวันตกเมื่อเจ้าพร้อมนะ ลันนีไป ลันนีรับนี่ไป มันพูดไม่ชัดมันพูดไม่ชัดมันพูดไม่ชัด รับนี่ไปข้าต้องกตัญญูแก่ผู้มีคุณ คงจะดีกว่าถ้าเราไม่พูดถึงเรื่องนี้ให้แก่วิสเกอร์ ดูเหมือนจุดต่อไปเราจะต้องไป เมืองอุ้มเท้าตะวันตกนะ